เอาสบายดี
อ้าวตาตา
เอาสบายดีล่ะตะสบายดีเอออันนี้สบายดี
อ้าวตาสบายดี อ้าวเลยสบายดี
สบายดี
เออสบายดี
สบายดี สบายดี
ป้าดโถลูกเพิ่นนี่น้อง เจ็ดคนบ่
จ้ะ
โอ้เลี้ยงกุ้มอยู่บ่เจ็ดคนนี่
บ่กุมแหละทุก
นึกกุบ
เลี้ยงบ่กุ้ม
ยากให้ เลี้ยงบ่กุมเลยย้อนนี่แหละเลี้ยงบ่กุม
โอ้ ข้าวน้ำซ้ำปลาแล้วพ่อพ่อให้ลูกกินนั่นขาดขาดกันเคินแล้วเนาะ
คัดเคินคัดเคินแหละ
โอ
ขาดเอ้ยลูกเอ้ย
้
ปีหนึงอะได้แต่ห้าสิบชอบเฮ็ดให้
โอ้บ่พอกินเนาะ
จ้ะ
เออบ่พอลูกเอ้ย
ลูกเจ็ดคน
เบิ่งเฮือนชาติก็คือเก่าแหละนี่เราเข้าก็คือกันนั่นแหละ
โอ้ อันนี้เป็นเฮือนลาวเนาะเฮือนอ้ายเนาะ
เฮือน นี่ก็เรา
เออเจ้า
เออชื่อได้ชื่อเจ้าฮะ
เข้าอะนะ อะชอ
อาซอเมียเด้
จ้ะ คำเพิ่น
เอ้ยคำเพิ่น
จ้ะ
เออเจ้า
โอ้ ลูกเจ้านี่เนาะหัวเลี้ยงหัวเลยเนาะเอื้อยเนาะ
จ้ะ
เออ
ปาดโถ
วัวช่องโตก็เลี้ยงแท้เขา
โอ้
แท้เคยวะ
โอ้โอ้
จ้ะ
เฮือนเจ้านี่พ้นตกมานี่เปียกเลย
เปียกเอ้ย
เปียกเอ้ย
ลูกเอ้ย
อันนี้ก็เฮาจงไว้
แล้วผ้า
ไม้นี่เด้ยังบ่เปียก
โอ้มีต้นไม้นี่ก็เลยบ่เปียกปานใดเนาะ
จ้ะ เออคันไม้นี่เฮา ลานหมดนั่นเปียกหมดแหละ
โอ้
จ้ะ
แล้วผ้าเล็กน้อยนี่ไปอยู่ไสสามันเปียกนี่
เปียกก็ปบอยู่เฮือนชานเขาอยู่ในบ้านนั่นแหละ
เออไปอยู่แถวบ้านเพิ่นนี่แหละเนาะ
จ้ะ อ่า
เจ้า
หากปกติแหละไอ้นอนอยู่แต่ผู้เนาะ
จ้ะ
อยู่แต่ผู้พุ่นเพราะว่ามานี่ก็เห็นเห็นแม่เฒ่านี่เพิ่นบอกเฮาพี่น้อง <laughs> ว่าครอบครัวนี่มีลูกหลายคนเนาะเลี้ยงก็บ่กุ้มขาดๆเขินๆคันสิเว้าแล้วก็ทุกข์ยากเนาะ
จ้ะ ทุกอย่าง
เออถูกยาก
หากเฮือนเจ้าทางนั้นมันรู้บ่อ้ายทางในอะเดี๋ยวสิพาพี่น้องย่างไปเบิ่งจักหน่อย
เออจ้ะ
ผ้าห่ม
ผ้าห่มบ่
อืม
ใบพางก็บ่มีไม้หยังก็บ่มีแถวนี้
บ่คันมีไม้แล้วเราบ่ได้สานเอาเนาะอันนี้มันหายาก
คันมีไม้เจ้าเฮาเฮ็ดให้ได้
สานเอาโอ้
ชาเอา
แต่ว่าบ่มีไม้
นี่บ่มีไม้มันยาก
เจ้าเจ้า
แถวภูแถวผา
ซื้อได้ได้ลูกเจ้านี่ผู้นี้ซื้อได้ได้ท่า และใช่ไหม
ล่อ
คำ คำหลอ
คำรอ
จ้ะ
เอออันนี้ได้สะ
แต่กรอนะ
อืมอันนี้ได้สะ
ลุย
ลุย
อาลุย
จ้ะ
อันนี้
คำแล
คำแหล่
จ้ะ
<laughs> ผู้นี้ได้สะ
นางลำ
นางล่ำ
ผ้าแพทย์เขาสองคนนะ
ตัวนี้บ่
นี่นี่
ตัวนี้กับตัวนี้เนี่ยผ้าแพทย์
ฝาแฝดผู้หญิงกับผู้ชาย
เออ เออเจ้า
เออ
โอ้เกิดเกิดมาคู่กันเนาะ
จ้ะ
เออ
สองคนนี่ ตัวนี้ยังกินนมแม่อยู่ผู้นี้
อันนี้นี่ คำแก้ว
คำแก้วบ่นี่นะ
จ้ะ
โอ้อีนางคำแก้วแม่นดาราช่องเจ็ดนะบ่ แสดงนางคำแก้วแม่นบ่
จ้ะ
เออ นึกว่าดาราช่องเจ็ด
ยังแม่อยู่ในคำไข่นี่
คำไข่อีกตัวนี้
จ้ะ
เออเจ้าลูก
โอ้มาลายคำแท้
ลายคำเลย
เออ อ๋อลูกเราลายแห้งเลยพี่น้องเนาะ
อืม
เอออันผู้นี้เนี่ยเป็นแม่บ่
เป็นแม่จ้ะ
เออเจ้า
เอาสบายดีไหมเฒ่าสบายดีโอ้เพิ่นเพิ่นนี่แหละบอกเข้ามื้อนั้น
เออจ้ะเป็นแม่
บอกแหละ เฮาอยากมาสองเทื่อแล้วมาเฮือนเจ้าบ่เห็น
จ้ะ
เห็นนั่นเขาเจ้าบอกว่าพวกเจ้าพากันไปนอนอยู่ภู
จ้ะเฮาก็มามื้อนี้แหละ
เออมามื้อนี้เนาะ
อืม
ได้หยังละสู่ลูกกินมื้อเช้านี่
เมื่อเช้าเนี่ย
อืม
แกงหน่อไม้
<laughs> กินหน่อไม้
กินหน่อไม้
จ้ะ
กินแต่หน่อไม้แหล้วเนาะ
เออ
เออเจ้า
หาหน่อไม้แต่ภูแต่ผาได้กินหาลูกกิน
โอ้ลูกเลื่อนเลี้ยงแถวกันใช่หลายอยู่พี่น้องเอ้ย
<chuckles>
โอ้
พระได้รู้ไหมนี่แหละ
หักกันขาดก็ขาดข้าวและข้าวแล้วบ่พอกินเนาะเพราะว่าลูก
เออขาด
เออ
หลาย
ข้าวเฮาไปเชื่อมักชลีมักหยังปลูกเย็นให้เนาะเอาเมื่อให้ลูกกินเจอบ่มีแหละ
แม่น
คือเฮาว่าหั่นแหละ
อืม อืม
ทุกๆอย่างยากนี่
บัดเสื้อผ้าหน้าแพรลูกได้สามีใส่อยู่บ่คือหลายคนนี่บ่กุ้มเขาอยู่บ่เสื้อผ้าหน้าแพรนี่
จักแหละกุมบ่กุมก็คือในนี้เนี่ยเฮ็ดแนวใด
<chuckles>
อืม
ลูกมันหลาย
มันได้เนาะ
มันได้ให้
เออ
เทวดาให้ได้หั้นนะ
คันบางคนผู้ผู้อยากได้ก็บ่ได้เนาะ
เออแม่นลูกเอ้ย
ผู้ก็บ่ได้ก็บ่ได้
ผู้บ่อยากได้ก็หลายอีหลีป๊าดอ่อนต้อนแอนแต้นเบิ่งพี่น้องเบิ่งยืนเบิ่งทางนี้พี่มีแต่ครอบครัวเพิ่นทั้งนั้นเลยเด้อนี่พี่น้องอืมไปเราอยากเบิ่งเรือนอ้ายทางหลังนี่ย่างไปนี่ได้ปะ
เจ้า <chuckles>
อ่ะ
อืมนี่เรือนเพิ่นเด้นี่เนาะ
เออ เจ้า
โอ้เรือนอ้ายนี่เนาะไม้แถวนี้มันหายากเด้ไม้แบบนี้หั้น
หายากแหละ
คันว่ามี
เบิ่งนี่หมดมีชวนต้นมีชวนไม้วิกลาวอันนี้ภาคนั้นก็คือกันมันไม้วิกจีน
โอ้ อืม
จ้ะ
มันบ่มีไม้ไผ่ว่าซั่นเนาะ
บ่มีแหละ
คันมีก็พอได้สานเอาเนาะ
บ่มีชาติและคือแต่เก่าตะกี้คือบัวหานนั่นแหละนี่ก็ไม้วิกนี่เบิ่งไม้วิกก็เฮาเขาตัดไม้ละเขาตัดละเฮาเมื่อเฮือนนี่นี่ก็ไม้วิกเลยเบิ่งเลย
อืม บ่ อืม
น้อย
บ่
จ้ะ
จักปีแล้วเรือนตัวนี้น่ะอยู่เรือนหลังนี้น่ะ
คืนนี้บ่
อืม
ได้แล้วห้าหกปีนั่นแหละ
เอออยู่นี่เนาะ
จ้ะ
มันสิหักแล้ว
จ้ะ
เออหักเราอยากซ่อมแซมอยู่หักบ่มีไม้เนาะ
จ้ะ
เออบางคนจะน้อยสิเว้าว่าเราบ่อยากแปลงบ่อยากหยังหั้นนะอยากแปลงแต่ว่ามันบ่มีไม้บ่มีเครื่อง
บ่มีไม้ อยากแปลงบ่มีไม้บ่มีเครื่องนะ
เออ
มันยาก
มันแถวนี้มันบ่มีไม้ไผ่นะพี่น้องนี่
บ่มีไม้
มันบ่มีป่าไผ่แถวนี้นะ
นี่เฮาอันนี้เฮาจงไว้ในดินเฮาเด้เฮาจงไว้
อืม
กายนั้นจะบ่มีมีแต่มันต้นเขา
อืม
ภาคนั้นมีแต่ไม้เวกจีน
อ๋อฝนตกมาก็เปียกหมดเนาะ
จ้ะ เปียกมาแล้วอยู่ในนั้น
ที่เราที่เรามานี่คือว่าแม่ใหญ่เพิ่นเว้าว่าลูกเลาหั้นหลายคนหลักๆเนาะแต่ว่าพ่อแม่ก็ยัง
คันลมมาแล้วไปพบเพื่อนเขา
อ๋อเพราะว่าพ่อแม่หั้นก็ยังหนุ่มยังแน่นอยู่
จ้ะ
แต่ว่า
นมก็นมคือเก่าหั่นแหละบ่มี
แต่ว่าเหลือตนลูกหั้นหลายคนแต่ว่าดุลูกนะเป็นพวงอยู่พี่น้องเอ้ยโอ้ยจักมันดกอีหลีลูกเพิ่นนั่นน่ะคอนซอนเด้พี่น้อง
เจ้า <chuckles> ลูกเอ้ย
เออหลายคนเอาแท้เอาว่าเนาะหัวติดหัวเลยเนาะหากผู้นี้ผู้กกบ่หรือว่ามีอีกบ่ผู้กก
เออพวกกันแหละ
ผู้ใหญ่สุดแล้วตอนนี้เนาะ
อืม เจ้า
โอ้
อืม
เบิ่งสิเอาเสื้อผ้ามาให้นี่เบิ่งหนึ่งสอง คืบสองคืบซ้ำกันตัวนี้ ตัวนี้คืบหนึ่ง คืบหนึ่ง ตัวนี้นะบ้าง
ลูกชายมีห้าคน
หนึ่ง หนึ่ง โอ้
เด็กคำไข่
คำไข่
ชื่อคำไข่
อืม ก็คือว่าอาชีพปัจจุบันนี่เฮ็ดเฮ็ดก็มีแต่เฮ็ดไร่แหละเนาะ
จ้ะ
โอ้เฮ็ด
นาก็มีมันน้ำท่วมคือปีกายเนี่ยมันน้ำท่วมสองปี
คันเฮ็ดคันเฮ็ดแล้วก็น้ำท่วม
เฮ็ดก็น้ำท่วม
โอ้
จ้ะอันนี้ก็เฮ็ดให้อยู่ภู
ยับเข้ามาอีกนี่นี่ครับยับเข้ามาใกล้ๆกันอีกดู
À, chú
นั่นน่ะยับมายับมายับมา
เออเจ๊เจ๊
เออ พูนเออ
อืม Artat
แบบเดียวกับขึ้นสัญญาณโทรศัพท์เลยพี่น้องเอ้ย มันสิขึ้นแต่ต่ำไปหาสูง อ๋อจังว่า อยากเอาเครื่องมาให้กับอีกประมาณ สองสาม มื้อแหละ
จ้ะ
เดี๋ยวคันเฮาจะเอามาให้นะสิมาบอกแม่เฒ่านี่ไว้
จ้ะ
เออว่าสิให้อยู่เรือนเด้อเพราะว่าอยากเอาเครื่องเอาของมาให้
จ้ะ เอ่อใครบ่บอกเฮาก็อยู่ภูไว้แหละประจำอยู่ภู
บางเทื่อ เอื้อยนี่เว้าภาษาลาวเป็นบ่
เป็นแล้ว
เป็นเนาะ
จ้ะ
เออเอาให้เมียเว้าเบิ่งบัดนี้บ่เอื้อย คันว่าเอาเครื่องเอาของมาให้แหละสิบอกให้แม่เฒ่าบอกให้เจ้าอยู่เรือนเด้อ
เออเจ้า
เออ ก็คือเฮ็ดจั่งใดเฮ็ดจั่งใดคือได้หลายแท้หลายว่าลูกนี่บอกได้เฮ็ดจั่งใด
อะไรยัง
ผู้ ผู้เขาอยากได้แหละมันบ่ได้
ทำ
เขาชิบอลน้ำเจ้าหันเด้อ
โอ้เธอลูกเอ้ยทำ
ไปไปจอยกินนะ
อันนี้อันนี้แหละบัดนี้ ลูกเราแต่ละคนนี่ก็มีคนเข้าโรงเรียนอยู่บ่
เขาเลย
เรียนเท่าละ
เขามัดละ
มันถือโครงการนะ
โอ้ได้เข้าเบิดซุคนเลยเนาะ
เออเจ้า
บ่ผู้เดียวลาว
ตัวใดเข้า
โครงการนั่นนั่น
อืม
โอ้ย
นี่
อะไรละบุญแย่
ตัวนี้บ่เข้าตัวนี้เข้าโรงเรียนบ่
บ่อันนั้นเก่าโครงการเขา
นี่แหละเขาเรียนนี่
ผู้นี้เนาะ
หมดนะเขาน่ะ เขาสองคนนี่ยังผู้นี้นี่เก่าชิมาเดือนเก่านี่
โอ้ ยังยังสอง ยังสองคนนี้บ่ทันเข้าเนาะ
ให้เขาจะ
เออเจ้า
แม่เด็ดเด็ดเกาเลยแหละ
เนี่ยดีแล้วเพิ่นส่งเรียนมีความรู้
อืม
เพราะว่า เพราะว่าเพิ่นสิได้มีความรู้ใหญ่มาจั่งซี้อ่านหนังสืออ่านหยังเป็นนะพี่น้อง
เจ็บอันนั้น
จ้ะ
กูเคยใช้ความเล่าตัวไม่ได้ใช้โจ
อืม หักตัวนี้หั่นหักก็ได้หว่างปีกายนี่แหละเนาะ
เจ้าเจ้าเจ้า
โอ้ปีกายมุงเดือนเก้าเดือนเก้าอันน่ะปี
อืม
โอ
กาย
้
ปีสองพันน่ะนะ
แต่ว่าเฮ็ดยั่วๆนี่กินข้าวเทื่อหนึ่งบ่แม่นเบิดเทื่อละช็อตติ๊บสองติ๊บหัวเด็กน้อยหลายปานนี้
เอา
เบาๆเลยชาวติบนั่น
โอ้
มันไวโพสแล้วชาวติบอ่ะ
อืม
โอ้คนสมัยนี้เอา
บ่กุ้มแล้วข้าวนี่เนาะ
บอกผม
บ่กุ้มลูกเอ้ย
มีหยังก็พาลูกพาหลานกินไปใส่เนาะ
โอ
เอ้อเจ้า
ยสกุมยัง
บางเทื่อพ่อแม่ก็อดก็ได้ อดเอากินแกงหน่อไม้ก็แล้ว
ของ เอออดอดแล้วให้ลูกหั้นกินเนาะ
เออเจ้า
โอ้ให้ลูกลูกหลานกินเถอะนะ
อืม หลายอีหลีเว้ย
โอ้ไล่ดิ
เข้าก็จะมาได้
โอ้
ช่องโลกกินบ่คุ้มแหละ
บ่ เวลาจะออกให้นั่นจะเอาลูกเจ้านี่ออกไปนี่เขาออกนำบ่
ฮะ ออกน้ำแล้วผู้ใหญ่อะ
ไม่ใช่ออกยัง ออกออกออกอ่ะ
ผู้น้อยเขาบ่ไปแล้วเขาผู้น้อยผู้ใหญ่น่ะไปไปนำกันก็พอ
เออ ตัวใหญ่หัน
โอ้
จ้ะ
อีไปกันยังครับ เลยกันดีละ
ก็มีแต่แนวนั้นเด้อคันเฮามาก็สิเอาเอาข้าวเอาหยังมาให้
ทอละ
จ้าจ้า
กับพวกเครื่องของนั่นแหละ
เจ้า
แล้วมาแล้วสิมาบอกแม่เฒ่าหั่นไว้
จ้าจ้า
เจ้า
อืม
เออว่าคันมามื้อใดเอามาให้แล้วสิมาบอก
จ้าจ้า
เออเพราะว่าอันนี้ก็ คือเห็นลูกเราหลายคนนั่นแหละพี่น้องคันว่าผู้ใดอยากซอยเพิ่มก็ มาสมทบกันกับเฮาก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ
จ้าจ้าจ้า
เจ้า
ถือว่าเฮ็ด อาบุญนำเขาเจ้าเด็กน้อยลูกหลายคนก็นี่นะบางคนก็อาจจะมีเนี่ยลูกหลายคนแต่ว่าเติบโตไปแล้วอาจจะมีในภายภาคหน้าเนาะเขาอาจจะเป็นคนรวยหรือว่าเป็นคนมีเงิน
จ้า
ก็ เนาะผู้คนหลายๆคนก็อาจจะเคยเห็นนั่นแหละคือเฮาเว้าแหละพี่น้อง
จ้า
ก็โอเค Billy ก็สิขอจบคลิปแต่เพียงส่ำนี้เพราะว่าเขาเจ้าเปิดเพลงทั้งหมดเนาะและเฮาก็บ่สามารถถ่ายคลิปได้พี่น้องเนาะ
เจ้า
จ้า
ก็โอเคอ้าวอ้ายสบายดีนะ
โอเคโอเค
สบายดีจ้า
สบายดี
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 มา
สบายดี
อ้าว
สบายดีเอานบนบ
สบายดีสบายดี
สบายดี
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 มามา
สบายดีสบายดี
สบายดี
ສຳລັບພີ່ນ້ອງທີ່ຢາກຕິດຕໍ່ Billy ກໍກົດບ່ອນນີ້ເນາະ ແລ້ວກໍ ກົດບ່ອນ Messenger ເນາະ ແລ້ວກໍຊິມີຮູບໄມເນາະ ເປັນສຽງສົ່ງມາຫາ Billy ໄດ້ເລີຍເນາະ ກໍສາມາດເວົ້າມາຫາ Billy ໄດ້ ແລ້ວກໍ Billy ກໍຊິຕອບໃຫ້ ຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີ້.